เป็นลายผ้าที่ทุกคนก็รักแล้วก็ชื่นชอบนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินเข้าป่ากันเราจะมี การอธิบายสำหรับวันนี้ก่อนนะครับว่า เราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับโดยเริ่มต้นเลยเดี๋ยวผมขอแนะนำ เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนาะเราผมก็ไปเชิญพี่สายลมที่ ชำนาญเรื่องความรู้นะครับในพื้นที่มาดูแลพวกเราด้วยนะครับก็พี่สายลมเป็นเจ้าที่ที่นี่
ค่ะ
มาตั้งแต่ปี 37 แล้วครับผม
ภูคามเนี่ยค่ะคือหมายถึงว่า ปีนี้จัดเป็นปีที่สองเอ๊ะทำไมวันนี้รู้สึกตื่นเต้น เหนียวคือจริงๆแล้ว ทั้งหมดเนี่ยหลากหลายมากเลย มีเพื่อนๆมีช่าง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มีแม่ๆมีอาจารย์ มีลูกค้ามีเพื่อนๆนี่คือครบแบบ เซตมากๆค่ะ จริงๆแล้ว กิจกรรมเนี้ยเกิดจากบาส ที่เห็นว่าภูคามทำอะไรแล้วเขาก็ทำเกี่ยวกับนิเวศ ที่ภูคามเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารให้กับทุกคนได้รู้คือจริงๆแล้วคนอาจจะรู้จักภูคามว่าเป็นเหมือน ปักเสื้อทำเสื้อปักลายดอกไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันมีความหมายมากกว่านั้น ว่าทำไมเราถึงปักแล้วก็โดยคนภูคามด้วย วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าเราจัด พรุ่งนี้เราจะเห็นว่างานเรามีอะไรบ้างแต่วันนี้เราอยากรู้ว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่เป็นแรงบันดาลใจของคนภูคามที่ เราแบบตั้งใจเล่าเรื่อง ผ่านมา
ครูครามแล้วก็ครูช่างอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงศิลปินรวมทั้งตัวพี่เหมียวเองด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำวันนี้มันเรียกว่ามาพบภูพาน ที่ภูครามนะครับผมโดยเรื่องที่เราจะเรียนรู้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า อยากดูผีเสื้อตัวนั้นที่บินอยู่ก็คือไปดูไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเกิดอะไรอยากทำอะไรทำเลยครับผมไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์อะไรนะครับ ทีนี้ การเข้าป่าแล้วไปดูเรียนรู้ความสัมพันธ์และความพิเศษของพื้นที่เนี่ยผมอาจจะจับอะไรมาให้ดมหรือเด็ดอะไรออกมาเนี่ย ผมพิจารณาจาก2ข้อข้อที่1ก็คือ มันด้วยความรู้นะครับข้อที่1ก็คือสิ่งนั้นเนี่ยมีเยอะอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว นะครับข้อที่2เขามีพลังการเติบโตกลับใหม่ของเขาได้หยุดได้ซ้ำ เพราะฉะนั้นผมจะพิจารณาจากสิ่งนี้แล้วก็จะเด็ดมาให้ดมมันไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายเขาหรืออะไรนะครับผมโอเค ข้อที่2ลืมแล้วรับพลังความตื่นเต้นมาจากพี่เหมียว